สหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เป็นสหกรณ์ประเภท สหกรณ์การเกษตร ที่ตั้ง เลขที่ 562 หมู่ 10 ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย มีทุนจดทะเบียนจำนวน 30,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สหกรณ์มีสมาชิกทั้งหมด 201 คน คณะกรรมการ 11 คน ผู้ตรวจสอบกิจการ 2 คน ฝ่ายจัดการ 3 คน โดยสหกรณ์มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สมาชิกดำเนินกิจการร่วมกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพิ่มอิทธิพลอำนาจต่อรองให้แก่สมาชิก ยกระดับรายได้ แบ่งปันผลกำไรระหว่างกัน สร้างความกินดีอยู่ดีให้แก่สมาชิก ภายใต้หลักการแห่งกลไกการค้าที่เป็นธรรม บนพื้นฐานของการช่วยเหลือเกื้อกูลและความไว้เนื้อเชื่อใจกัน การดำเนินงาน ณ ปีบัญชี 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สหกรณ์มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้นจำนวน 5,556,340 บาท 74 สตางค์ สหกรณ์มีกำไรสุทธิจำนวน 237,842 บาท 45 สตางค์ ปัจจุบันสหกรณ์ดำเนินธุรกิจทั้งหมด 5 ธุรกิจ ได้แก่ ธุรกิจเงินรับฝาก ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรวบรวมผลผลิตยางก้อนถ้วย ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจให้บริการเครื่องจักรกล รถแทรกเตอร์ยกยาง และเครื่องผสมปุ๋ย นอกจากนี้ยังมีการดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพให้แก่สมาชิก อาทิเช่น โครงการการทำสวนยางตามมาตรฐาน การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ตามมาตรฐาน FSC เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์จากยางพารา โครงการปลูกไม้ยืนต้น เพื่อให้สมาชิกนำไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง เพื่อเป็นแนวกันไฟและให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รางวัลที่สหกรณ์ได้รับ ปีพุทธศักราช 2562 สหกรณ์ได้รับรางวัลสถาบันสหกรณ์ชาวสวนยางดีเด่นระยะเริ่มต้น ประจำปี 2562 ระดับเขต ปีพุทธศักราช 2563 สหกรณ์ได้รับรางวัลสหกรณ์ระยะพัฒนาดีเด่นระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2565 สหกรณ์ได้รับรางวัลสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเภท สหกรณ์ผู้ผลิตยางพารา ประจำปี 2565 ถึง 2566 2 ปีซ้อน
Wow.
สหกรณ์ดำเนินกิจการอย่างเป็นระบบ มีการควบคุมภายในที่ดีไม่มีข้อบกพร่อง ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสหกรณ์ระดับดีเลิศ ผลการจัดชั้นสหกรณ์อยู่ในระดับชั้นที่ 1 นอกจากนี้สหกรณ์ยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอื่น ๆ เพื่อเยี่ยมชมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินโครงการการจัดสวนยางพาราอย่างยั่งยืน และการแปรรูปจากยางพารา